ยิ่ง ในยุคสมัยนี้เนี่ย มันเป็นมรสุมที่ถาโถมเข้ามา ผู้คนจิตใจเร่าร้อนวุ่นวายนะ อย่างปัจจุบันเนี่ยก็มีเรื่องของไวรัส ขึ้นมาเนี่ยผู้คนก็ตื่นตระหนกเกิดความกลัว เกิดความทุกข์ทรมานจิตใจ เราจะผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้อย่างไร พระพุทธองค์ตรัสว่า เธอทั้งหลายจงมีธรรมเป็นเกาะ มีธรรมเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลย ฝึกสติปัฏฐาน มีจิตใจที่ตั้งมั่นเข้าถึงธรรมที่บริสุทธิ์ แล้วท่านทั้งหลายจะพบกับ ความร่มเย็น ความสงบสุข ความมั่นคงจากข้างใน ชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่ได้ต้องการอะไรมากเลย แต่ที่มันกระเสือกกระสน ทุรนทุรายเนี่ยเพราะว่า ความทะยานอยากมันชักนำไป แต่เมื่อใดที่เราตื่นขึ้น มีจิตใจที่ตั้งมั่น มีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง สลัดความทุกข์ทรมานทุกอย่างออก ท่านทั้งหลายจะพบกับชีวิตที่มันร่มเย็นเป็นสุข ชีวิตที่มันสงบเย็น อยู่เย็นเป็นสุข เราสร้างได้ด้วยตัวของเราเอง ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่ อะไรมันจะเกิดก็เกิดนะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยมันไม่มีอะไรบังเอิญหรอก ก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้น แต่จิตที่ยังไม่ได้รับการฝึกฝนเนี่ย หวั่นไหวทุรนทุรายนะ เหตุการณ์มันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะก็ตื่นตระหนกนะทุรนทุรายนะเกิดความเครียดเกิดความกดดันเกิดความกลัวเกิดความเร่าร้อน แต่ถ้าท่านทั้งหลายฝึกสติปัฏฐานอยู่เนืองๆจนมีจิตใจที่ตั้งมั่น มีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งเนี่ย ท่านทั้งหลายจะไม่หวั่นไหว ไปกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น อะไรมันจะเกิดก็เกิดอะไรมันจะดับก็ดับนะ ความตายยังไงมันก็เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะ ต่อให้ไม่ตายด้วยไวรัสนะ ถ้าถึงคราวจะตายเนี่ยท่านนอนอยู่บ้านท่านก็ต้องตายนะ มันเกิดได้กับทุกคนในทุกโอกาสทุกเวลา ครั้งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสถามพระอานนท์ว่า อานนท์ เธอระลึกถึงความตาย วันละกี่ครั้ง พระอานนท์กราบทูลว่าระลึกถึงความตายวันละเจ็ดครั้งพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าอานนท์ตถาคตระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก นี่พระพุทธเจ้าได้โยมระลึกถึงความตายในทุกๆลมหายใจเข้าออกเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา มันไม่สำคัญหรอกว่าเราจะมีอายุเท่าไหร่ ยี่สิบปีสี่สิบปี หกสิบปีแปดสิบปี มันสำคัญที่ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะตื่นขึ้นต่างหาก ตื่นขึ้นก้าวเดินในเส้นทางที่ถูกต้อง จนหลุดพ้นจากกองทุกข์ ตายก่อนตาย ดับ ความทุกข์ทรมานทั้งปวงเข้าถึงธรรมที่บริสุทธิ์ <coughs> ตายก่อนตายนะ อันนี้สำคัญกว่า ถ้าท่านทั้งหลายดับเย็นตายก่อนตาย สังขารมันจะเกิดก็เกิดมันจะดับก็ดับ นะ มันจะไม่ใช่สิ่งที่ท่านต้องกังวลเลย นะเพราะว่ากิจที่แท้จริง ก็คือการตายก่อนตาย เข้าถึงความสงบเย็นของธรรมชาติ เราท่านทั้งหลาย จะมีชีวิตที่ร่มเย็น พบกับความสงบสุขที่แท้จริง คือพระนิพพานได้